เรื่องราวที่เกี่ยวกับนาโต้นะครับเลขาธิการนาโต้เยนส์ สโตลเทนเบิร์กนั้นเปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่ากองบัญชาการแห่งใหม่ของกลุ่มพันธมิตรนี้จะทำหน้าที่ประสานงานด้านความช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครนแล้วก็จะเปิดทำการได้ในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับ กองบัญชาการดังกล่าวนั้นตั้งอยู่ที่เยอรมนีโดยจะมีนายพลระดับ 3 ดาวดูแลทีมบุคลากรราว 700 คนนะครับ ผู้นำนาโต้ระบุด้วยว่าได้มีการบรรลุข้อตกลงจัดตั้งกองบัญชาการแห่งใหม่นี้ระหว่างการร่วมประชุมสุดยอดที่กรุงวอชิงตันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาด้วยจุดมุ่งหมายที่จะทำให้การประสานงานด้านความช่วยเหลือสำหรับยูเครนมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสโตลเทนเบิร์กประเมินนะฮะว่าในช่วงเวลาเปิดทำการของกองบัญชาการนี้เนี่ย ข้อมูลนี้มีขึ้นก่อนการเข้าร่วมประชุมผู้นำยุโรปราว 50 คนในอังกฤษโดยหนึ่งในนั้นก็คือประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครนที่เปิดเผยกับสื่อนะว่าน่าจะมีการลงนามในข้อตกลงด้านความมั่นคงหลายฉบับด้วยนะครับขณะเดียวกันนะครับกองทัพยูเครนก็เปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่าได้สกัดโดรนจำนวน 16 ลำและขีปนาวุธ นำวิถีอีก 2 ลูกที่รัสเซียส่งเข้ามาโจมตีในช่วงคืนก่อนไว้ได้นะครับกองทัพยูเครนกล่าวว่าการสกัดอาวุธเหล่านั้นเกิดขึ้นเหนือน่านฟ้าเขตปกครองเดเนโปรเพสครอฟ รวมทั้งคาคีฟ เคียฟ และโพตาวาและสปอริเชียอีกด้วยนะครับ ในวันเดียวกันนะฮะทางรัสเซียนะเปิดเผยว่าก็ได้ทำลายโดรนทางอากาศ 33 ลำและโดรนทางน้ำ 10 ลำที่ยูเครนส่งมาสำเร็จโดยระบุว่าโดรนทางน้ำถูก ส่งมาในคาบสมุทรไครเมียส่วนโดรนทางอากาศนั้นถูกยิงตกที่ไครเมียและบรียงส์นะครับ